โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่งนะครับโครงสร้างโฟลเดอร์ของโปรเจกต์นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ในอนาคตเนี่ยเวลาเราทำตัวเวิร์กช็อปจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่รก เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าย้ายพวก about us นะครับ dashboard เนี่ยให้ไปอยู่ในภายใต้ route ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า example นะครับ ว่าทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาว่า example นะครับแบบนี้ แล้วผมก็ทำการย้ายนะครับเจ้าตัว โฟลเดอร์เหล่านี้นะครับให้อยู่ example ให้หมดเลย นะครับ <coughs> โอเคไหมฮะ ตอนนี้พอย้ายอยู่ใน example ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้เขาเรียกว่า <coughs> นะครับเวลาผมจะเรียกเนี่ยก็คงจะต้องมีคำว่า example ต่อมาด้านหน้านะครับ ต่อไหมนะครับก็จะมี example ต่อมาด้านหน้าละนะครับคราวนี้ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการให้เขาเรียกว่า ต้องบังคับว่าจะต้องมี example เนี่ยนะครับต่อมาหน้า บางทีเราต้องการจะเหมือนกับแค่ group folder ว่าไอ้โฟลเดอร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง route เรื่องอะไร แต่ว่าไอ้ชื่อโฟลเดอร์เนี่ยไม่อยากให้มัน ต้องทำการเขาเรียกว่ามีผลนะครับกับตัว path หรือ route path ใน Next.js เนี่ยเขาจะอนุญาตให้คุณสามารถตั้งชื่อนะครับของเจ้าตัว เขาเรียกว่า ตัวโฟลเดอร์ได้ว่าโฟลเดอร์เนี่ยนะครับเป็นแค่เขาเรียกว่า ตัว route group route group ก็คือจะไม่มีผลกับ path จริงๆนะครับเพื่อให้คุณเห็นภาพเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะต้องอ้าง example ตลอด แต่ถ้าเกิดผมทำการใส่ วงเล็บคลุมเข้าไป นะครับคราวนี้ <coughs> มันจะไม่จำเป็นต้องมี example ละ เห็นปะนะครับพูดง่ายๆคือบางทีเราต้องการจะกรุ๊ปมันว่าอ๋อในเคสนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่ ชื่อโฟลเดอร์ที่จะกรุ๊ปตรงนี้นะครับ แต่ว่า path เนี่ยก็ให้มันกับมอง ignore ไป อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวเรื่องของ route group ซึ่งจริงเนี่ยนะครับก็ในเอกสารเขาเนี่ยก็จะมี part ที่เป็นเรื่องของตัว route group อยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวงเล็บนะครับประมาณนี้ แต่ว่า ผมอาจจะมีการพูดกระโดดไปกระโดดมาตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ route group คราวนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัว group example ในการสอนอยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำการสร้างเป็นโฟลเดอร์ย่อยอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ชื่อ example เข้าไป ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ย้ายตรงนี้เข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะฮะหลายชั้นเลยนะครับ ย้ายเข้ามา ก็จะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับมีกลุ่มที่ชื่อ example ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ about อะไรพวกนี้ต่างๆ มากมาย แต่ตรงนี้เราจงใจทำอย่างนี้เพื่อให้มันรู้ว่าอ๋อมันเป็นกลุ่มอาจจะใส่คำว่ากลุ่ม demo แล้วกัน demo ดีกว่า นะครับก็จะไม่มีผลนะไม่มี path นี้เกิดขึ้นคราวนี้เวลาเรียกเนี่ยโทษทีครับก่อนกิน เวลาเราเรียกเนี่ยก็ เพียงแค่ต้องใส่ demo ไหม คำตอบคือไม่นะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเพียงแค่เหมือนกับ ตัว route group เราต้องใส่ของ example แทนนะครับ วัดกินน่าเบื่อมากเลยนะครับ example อันนี้ก็จะได้ละมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือตัวอย่าง ก็ คลิปนี้คงเท่านี้ครับ